ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาอีกหนึ่ง edit ครับสำหรับใครที่มีตู้เวทีอยู่แล้วครับแต่อยากได้มาขึ้นรถแห่ครับวันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการวางตู้ให้ถูกวิธีครับไม่ใช่เราว่าคิดจะวางไงก็วางครับบนรถแห่ครับยิ่งตู้เฟดกันมากเท่าไหร่ครับความดังลดน้อยลงครับผมและทำให้เราเร่งเสียงแรงขึ้นแรงขึ้นทำให้ดอกลำโพงมีการขาดหรือสูญเสียได้ครับผมวันนี้ครับผมจะมาสาธิตครับการวางตู้ลำโพงยังไงให้ตอบโจทย์กับงานรถแห่มากขึ้นสำหรับใครที่มีเครื่องเสียงบ้านอยู่แล้วครับผมไปไปชมกันครับผมโดยโปรแกรม Smaart Live ครับวันนี้เนี่ยสาธิตสองตู้นะครับผมจะวางหลายๆวิธีหลายแบบเพื่อให้ทุกคนดูว่ามันแตกต่างกันยังไงเป็นยังไงครับแต่ละแต่ละสูตรแต่ละสูตรวางมันต่างกันยังไงครับไปรอชมกันครับผม มาครับเรามาเริ่มกันสูตรแรกก่อนครับสูตรแรกก็คือสูตรนี้ครับผมครับเป็นการตั้งแบบถ้าใครมีพื้นที่มากครับกลางสี่ใบครับสามารถเรียงขึ้นได้สี่ใบครับผมสำหรับตู้เสียงกลางครับการตั้งอันนี้ครับจะได้เสียงที่ดีมากและก็ไม่เฟดกันครับผมเรามาชมกันครับผมเปิด peak noise ไปเลย อ่าครับ peak noise มาแล้วครับผมทีนี้ ผมจะ save ไว้ครับผมครับสูตรนี้เป็นสูตรที่ไม่ค่อยเฟดกันนะครับผมสูตรนี้ครับเป็นสูตรสูตรที่ไม่ค่อยเฟดกัน เรา save ไว้ก่อนครับนี่ save ไว้อ่าโอเคได้สีแดงครับทีนี้เราจะพลิกทางครับผมครับครับและนี่เป็นหนึ่งวิธีครับที่หลายคนวางครับผมครับวางอันนี้เพราะอะไรครับบางทีพื้นที่บนรถมันน้อยครับผมครับทำให้ต้องวางงี้ครับแต่วางงี้ มีผลเสียหลายอย่างครับพอยิงดอกห่างกันเท่าไหร่ครับความถี่มีการคาดเคลื่อนมากขึ้นตอนนั้นเฟดก็มีการผิดเฟสมากขึ้นตอนนั้นครับไปเรามาเปิดดูกันเป็นยังไงครับผม เห็นไหมครับนี่ครับเสียงหายเยอะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกแหลมเสียงแหลมหายเยอะครับผมเห็นไหมครับนี่ความหายของเสียงครับแล้วผมก็จะ save ไว้ครับผมครับเห็นไหมครับผมเสียงหายเยอะครับผมเสร็จแล้วผมก็จะ save ไว้อันนี้ เป็นการวางตู้ซะส่วนใหญ่ของรถแห่ที่ผมเห็นเอาตู้เสียงกลางไปวางบนรถแห่ครับอันนี้คือผิดวิธีนะครับผมครับทีนี้ผมจะ save ไว้ครับผมต่อมาครับวิธีที่สองมาครับวิธีที่สองครับผมวิธีที่สองที่ผมแนะนำก็คือครับหันเสียงแหลมอยู่ใกล้กันครับผมนี่เป็นวิธีที่สองครับผมครับ มาครับวิธีที่สามครับตัวนี้ก็ตั้งตู้เสร็จสมบูรณ์แล้วครับผมหันแหลมชนกันครับทำไมถึงหันแหลมชนกันเพราะว่าแหลมเป็นความถี่ที่เล็กครับผมจุดนี้เป็นจุดที่เฟดกันมากที่สุดเลยนะครับผมครับเสียงกลางก็ไกลกันมากขึ้นก็เฟดกันเพิ่มเติมขึ้นนิดหน่อยครับผมการวางดอกห่างกันครับมีผลต่อเสียงมากนะครับผมครับไปชมกันครับเป็นยังไงครับผมนี่ครับเห็นไหมครับบางทีบางทีอาจขึ้นครับเห็นไหม mid low ครับขึ้นครับนี่ขึ้นบางทีอาจหายครับบางทีหมายแต่เสียงแหลมครับดีขึ้นครับเห็นไหมครับเสียงแหลมดีขึ้นตรงนี้ก็มาครับ ตรงนี้ก็มาครับการวางแต่ละสูตรแตกต่างกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมไปผม save ไว้ครับผมมาทีนี้ครับผมครับผมจะวางใหม่ครับโดยการเอาแหลมหันออกข้างครับผมพอหันออกข้างปุ๊บอย่างนี้ครับเสียงกลางจะดีขึ้นนะครับคอยดูครับเสียงกลางดีขึ้นเสียงแหลมจะเบาลงครับผมเพราะว่ามันดอกห่างกันนะครับจุดเฟดมากขึ้นทำให้ความดังลดลงครับผมครับ น่เห็นไหมครับผมครับนี่ครับเสียงกลางได้ดีมากขึ้นครับสังเกตที่เส้นเขียวครับเสียงกลางก็ดีมากขึ้นครับนี่เสียงกลางดีมากขึ้น ครับแต่ช่วงเสียงแหลมมีปัญหาเห็นไหมครับผมเพราะว่าดอกมันห่างกันครับจะมีจุดเฟดเยอะมากขึ้นครับผมครับผมจะ save ไว้ครับผมครับต่อมาครับอีกสูตรครับที่ผมอยากให้ทำอีกหนึ่งสูตรก็คือ ต้องการวางหลายตู้ครับแต่พื้นที่ลายนี้มันคับแคบครับอีกหนึ่งสูตรครับก็คือแบบตั้งครับผมครับแบบตั้ง มาครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรครับที่ใช้งานถือว่าโอเคครับเห็นไหมครับย่านความถี่แหลมครับมาเต็มนะครับช่วงนี้ความถี่แหลมมาเต็มครับย่าน mid low ก็ถือว่าโอเคนะครับผมมาเก็บทุกจุดครับผมครับได้ย่านตรงนี้มาด้วยครับผมครับแต่ก็เสียลงนิดหน่อยเสียลงประมาณ สาม สี่ เค ตรงนี้ครับหายเพราะว่าอาจจะวางไมค์ไม่ถูกวิธีบ้างครับเพราะความถี่ตรงนี้เชื่อถือได้ครับตรงกระแดงคือความถี่ตรงนี้เชื่อถือไม่ได้ครับผมครับมาทีนี้เรามาสรุปกันครับการวางครับผมครับเห็นไหมครับการวาง สอง สาม สี่ ห้า สูตร ความดังของเสียงจะลดน้อยลงและแตกต่างกันมากขึ้นครับผมครับตู้ลายเลหรือตู้เวทีเขาต้องการให้แขนไปลายตั้งสี่ตัวครับผมแต่เราเอามาบนรถแห่ครับพื้นที่รถแห่ยิ่งแคบยิ่งการวางตู้ยากบางคนวางตูดชนกันครับอาจจะมีปัญหาเรื่องเฟดกันบ้างเหมือนที่ผมวัดครับผมบางคนอาจจะเป็นนอนแหลมออกนอกครับแล้วแต่บางคนวางครับผมครับแต่ถ้าจำเป็นจริงๆครับต้องการวางอย่างนี้ก็คือหนึ่งครับเอาอะไรเอาความถี่ที่เล็กมาชนกันครับเช่นแหลมครับอยู่ซ้ายขวาแล้วก็พลิกตู้มาชนกันเลยครับผมครับโลโก้แล้วแต่บันครับบางทีโลโก้อัดกลับหัวไม่ต้องซีเรียสตรงนั้นเราซีเรียสตรงแหลมครับผมครับทำไมถึงมาชิดกันครับมันจะมีหลุมอากาศครับเสียงแหลมเวลาเราเดินครับเดินหน้ารถจะได้ยินความถี่เดียวกันทั้งหมดครับแต่ถ้า เราเสียงแหลมออกข้างนอกอีกเอาเสียงกลางใกล้กันครับเสียงกลางจะดีครับแต่ทางย่านแหลมเวลาเดินรอบรถครับจะมีปัญหาเรื่องแหลมครับผมครับและต่อมาครับสูตรที่แนะนำอีกหนึ่งสูตรก็คือตั้งครับลายตั้งแล้วก็เรียงกันครับผมแต่ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียตั้งลายตั้งถ้าแหลมจะกวนพวกปากเป็ดครับเนี่ยมันจะอยู่ด้านนี้ครับ จะส่งไม่ไกลนะครับผมครับจะส่งไม่ไกลครับจะได้แค่ใกล้รถแต่จะลดจุดเฟดลงครับผมครับโอเคครับก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียครับเกี่ยวกับการวางตู้ลำโพงครับสำหรับใครที่มีตู้เวทีอยู่แล้วครับอยากทำรถแห่ก็สามารถดูในเส้นกราฟผมไปเลยว่าจะใช้ยังไงวางไงให้ถูกต้องถูกวิธีครับผมขอบคุณครับผม